โอ้ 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 นะครับ มาเจอกันแล้วนะครับทุกคนนะครับผม มาเจอกันพรีเมียร์ลีกก็จบไปแล้วนะครับ ก็ ทีมไหนหวังกันก็ นะครับ ก็ตามทีมนะครับ ก็เริ่มจากเชลซีก็ตามผีเข้าผีออกนะครับ ทีมนี้ครับ ตั้งแต่ละทีมที่ตกชั้นไปก็แล้วแต่ อาการเขานะครับลิเวอร์พูลก็จ่าฝูงก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่แดนอยู่นะนะครับจ่าฝูงอยู่หมดปีนะครับผมว่า นะครับผม แล้วก็แมนยูเจอซิตี้ก็ตามมานะครับแรชฟอร์ดเตะลูกเสียบคมโฟเดนสองลูกออก จ่ายบอลพลาดของ อัมอัมราบัต สุดท้ายเฉือน ฮาแลนด์ ลูกเลี่ยนโค้งๆเอียงโตครับแล้วก็ ที่ที่น่าทึ่งก็คืออาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ตามตารางนะครับ ตารางก็ลิเวอร์พูลยังเป็นจ่าฝูงรองจ่าฝูงลงมาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลอยู่อันดับสามแล้วก็แอสตันวิลล่าอันดับห้าเป็นสเปอร์นะครับอันดับสุดท้ายเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ แมนยูก็อยู่อันดับ หกอยู่นะครับ แต้มยังไม่ขึ้นนะครับ แพ้ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบนั้น ก็เลยทีมก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ก็ตามตารางนะครับ แข่ง ทีมไหนที่ยังแข่งไม่ครบก็มีแค่ทีมเดียวนะแข่งไม่ ครบนะครับ บอร์นมัธ แล้วก็ลูตันทาวน์นะครับแข่งไม่ครบแล้วก็ฮันสเปอร์ ซิตี้เขาแข่งรอบเดียวจบครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ย้อนรอบยูฟ่าวันที่ห้าและวันที่หก มีสองทีมนะครับ ถ้า ทุกคนอยากดูยูฟ่าก็ ไม่ต้องไปสมัครทรูวิชั่นก็ได้ เข้าไปดูเข้าเข้าไป Google ไปพิมพ์ว่า ไลฟ์สด ไลฟ์สดทีมไหนที่เราจะดูอ่ะ เราไปพิมพ์แล้วก็กดเข้าไปอันตรงที่ว่าเป็นบอล เป็นโลโก้บอลนะครับ เป็นโลโก้รูปฟุตบอลดำขาวน้อยๆนะครับ แล้วกดเข้าไปลิงก์เลื่อนๆ แต่เน็ตต้องแรงจริงๆนะ เน็ตถ้าเน็ตคุณไม่แรงดูไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้า ไม่อยากดูในนั้นเน็ตไม่แรงทำยังไงไม่อยากสมัครทรูวิชั่น เข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์ว่าสมมติคุณจะดู สมมติคุณจะดูบอล ทีมที่คุณจะดูอ่ะเราพิมพ์ว่า อ่าสมมติ เราจะดูปารีส กับ เอฟ ซี ปอร์โต แล้วก็พิมพ์ว่าปารีสไลฟ์สดนะปารีสแช็กแมงไลฟ์สด ก็กดเข้าไป แต่ คนที่ดูไปแล้ว ที่ ดูไปแล้วถูกกัน ไลฟ์สดบินออก บิน คือไลฟ์สด บินเราดูไม่ได้ก็คือ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เข้าไปดูอื่นๆ แต่แนะนำนะครับ เติมเน็ตให้แรงๆ ดูใน Google สะดวกกว่าอีกครับ ภาค แต่มันจะดูลายข้างไม่ได้ เราต้อง ปรับให้มันเป็นลายข้าง โทรศัพท์เรามันมี อันโหมดตะแคงโทรศัพท์ลายข้างอยู่นะครับ ก็มีเรื่องอะไรสอบถามมาได้ครับ ลืมกดติดตามกดไลค์ครับ ขอบคุณครับ